อาตมามีนามว่าพระมหาสุวรรณจันทสโรปริธรรม7ประโยค วัดราชโอรสารามบังเอิญว่าได้เป็นหัวหน้าบิณฑบาตเป็นกิจวัตรของพระจะต้องรับบาตรจากโยม
พระรูปทางซ้ายวันนี้มีหน้าที่เป็นหัวหน้านำพระใหม่ออกบิณฑบาตครับ
เราเป็นพระภิกษุ ภิกษุแปลว่าผู้ขอ ดังนั้นน่ะอย่าเรื่องมาก ใครใส่อะไรให้ดีไม่ดีต้องรับหมด อย่าเลือกรับเฉพาะแต่ของดีๆเข้าใจนะ ต้องรับหมด
แล้วหลังจากบิณฑบาตจนจะกลับวัดอยู่แล้วครับ
นิมนต์ครับจะใส่บาตรดิ
เอา แย่แล้วครับคนบ้าครับจะไม่รับก็กลัวคนจะว่าสอนเขาไว้แล้วแต่คนบ้าเนี่ยไม่มีอะไรใส่นัก
เอายังไง
จะใส่บาตรเนี่ย
เอารับก็รับครับ
ผัดกะเพราเจ
ย่าชัดๆเลยครับ แต่พอไหวหน้าหลวงพี่พอจะเอาออกได้ไม่เลอะนักหรอก
ตักเยอะเลย นี่ ข้าวฉวย
เวรกรรมครับข้าวไม่สวยซะแล้วกรวดกับทรายทั้งนั้นเลยโอ้โหจะทะลุถึงก้นบาทแล้วไหมเนี่ยเอาหน้าเผื่อยังฉันได้อยู่
นี่ต้มยำน้ำจืด
เอาหมดการหมดกันซึมลึกถึงก้นบาทไม่เหลือให้ฉันสักเม็ดเลย
ใส่บาตรแล้วขึ้นจังหวัดแล้ว ให้พร อายุมันนู่นนู่นนู่น
น่ะไม่ต้องครับหลวงพี่ผมให้พรมันเองครับไอ้บ้าจะเอาพรใช่ไหม <laughs> ไอ้บ้า
ไม่อยากจะได้ยินคำด่าจากโยมคนนี้ก็เลยต้องรับข้าวทั้งบาตรก็เขียวไปหมดด้วยน้ำ
ค่ะ
ใบไม้ที่เขาเอาไปตำไปโขลกมาใส่บาตรไม่มีความผิดอะไรเขาต้องการทำบุญ
อืม ค่ะ
เขาต้องการทำบุญเพียงแต่โอกาสต่อไปถ้าหากว่า อยากจะให้ญาติโยมบางทีบางครั้งในเวลาใส่บาตรของที่ใส่บาตรก็ควรจะเอา
อืม
ถุงพลาสติกหรือภาชนะที่
อ๋อ
มิดชิด ใส่ในบาตรเพื่อของจะได้ไม่หกเลอะเทอะข้าวควรจะใส่บาตรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ทำบุญบ้างอย่าให้ชีวิตอยู่ปราศจากบุญ
ค่ะ
ในชีวิตหนึ่งต้องทำบุญบ้างในแต่ละเดือนแต่ละวันแต่ละสัปดาห์ต้องทำบุญบ้างเพื่อให้จิตใจมันอยู่ได้ด้วยบุญ
อืม ค่ะ
ใครว่าคนบ้าไม่เต็มบาท เมื่อกี้นี้เต็มบาทเลย
กราบขอบพระคุณพระมหาสุวรรณจันทสโรปริยนธรรม7ประโยค วัดราชโอรสารามราชวรมหาวิหาร เจ้าของเรื่องคนบ้าใส่บาตร